สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ เราอัดอยู่หรือเปล่าครับ อัดอยู่แล้วนะครับ โอเค สวัสดีทุกท่านนะครับ ทุกท่านอยู่กับผมใน siring tone นะครับกับวันนี้นะครับเราจะมาสอน การ โหลดเกม แล้วก็การแพทเกมนะครับ อย่างแรกนะครับ เราต้องมีเว็บเกมครับ ผมแนะนำครับ Emu Paradise ครับ เดี๋ยวผมจะใส่ในลิงก์ไว้ให้ละกันนะครับใน description นะครับ อย่างที่ 2 คือโปรแกรมครับ นี่อย่างที่ 2 คือโปรแกรมผม ใช้เจ้านี่นะครับ PPF-O-Matic นะรู้สึกจะมีเจ้าเดียวด้วยมั้ง อย่างที่ 3 ก็คือแพทครับ ในที่นี้เนี่ยผมจะสาธิตกับเกม Monster Hunter 2 DOS ครับผม โอเค มาที่อย่างที่ 1 เลย ก็คือ นี่ครับ เจ้าตัวเกม Monster Hunter 2 ครับ ที่ผมแนะนำเว็บนี้เนี่ยเพราะว่ามันดูแล้วปลอดภัยไม่กินตังค์ไม่ต้องใช้อะไร ADF นะครับไม่ต้องมากดลิงก์ ADF นะครับ วิธีดาวน์โหลดก็ง่ายๆ นี่กดคลิกที่ดาวน์โหลดไปเลย เสร็จแล้วก็อยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวคือของผมเมาส์มันไม่ขึ้นด้วย ทำยังไงก็ไม่เห็นเมาส์นะครับ ผมจะใช้วิธีซูมเอาแล้วกัน นะ ก็กดตรงนี้ไปนะครับ นี่เสร็จแล้วก็เลื่อนลงมาเลย กด direct download ครับปุ๊บ นี่ครับ มันก็จะมาขึ้นด้านล่างนะครับ คือผมโหลดไว้แล้วแหละ นะ เราก็ปิดไป อย่างที่2ครับ คือเราต้องมีตัวโปรแกรมครับ นี่ครับ กดตรงนี้เลย ดาวน์โหลดไฟล์ now ครับ ผมจะให้ลิงก์ไว้อีกเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้คือผมก็โหลดแล้วเหมือนกัน นะครับ เตรียมพร้อมไว้ดีนะครับ อย่างที่3ก็คือตัว patch ครับ แพทอันนี้เนี่ยผมก็แนะนำนะครับสำหรับท่านนะครับ คือผมคิดว่าผมตรวจสอบมาดีแล้วแหละว่าเฮ้ย น่าจะเป็นเว็บจริงๆของมันเลยนะครับ ข้อมูลก็แน่นนะครับ พูดถึง ของ เขาเรียกว่าไงของที่มีอยู่ใน Freedom Unite แต่ว่า หาไม่ได้ง่ายๆนะครับ พวกดาบของเฟทาลิส พวกอาวุธของคูชัน พวกอะไรของยามาอะไรพวกเนี้ยนะครับ นะ แล้วก็พวกการแล่ monster ครับ แล้วก็อะไรเทือกๆนี้เต็มไปหมดเลยนะครับ นี่ โอเค ก็กดดาวน์โหลด patch ครับไปครับตรงนี้ครับของ Monster Hunter นะ เพราะว่าวันนี้เราจะมาสาธิตเกม Monster Hunter กัน กด cancel ไปให้หมดครับ เสร็จแล้วเราก็จะตัดไปที่ว่า เราเนี่ยโหลดไปตรงไหนกันเลยดีกว่าเนาะ โอเค อัดต่อนะครับ คือตอนนี้เนี่ยผม เวลาท่านโหลดเสร็จเนี่ยนะ ท่านก็จะได้ 3 ตัวนี้ครับ pdx pom -pom 3 zip นะครับ แล้วก็ Monster Hunter 2 วงเล็บ Japan แล้วก็ .7 zip นะครับ แล้วก็ mh dot mh mh dos alternative offline 7 zip เช่นเดียวกัน 3 ตัวนี้นะครับที่ท่านจะได้เวลาโหลดจาก หน้าเว็บที่ผมระบุไว้ให้เสร็จนะครับ คือตอนนี้เนี่ยผมกำลังแตกไฟล์ Monster Hunter 2 อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีไฟล์ ISO ขึ้นมา แต่ว่าไม่ต้องกังวลไปนะครับ คือเอ้ยพี่เอ้ยทำไมผมมีไม่เหมือนกันล่ะทำไมพี่มี 4 ตัวเพราะว่าผมแตกไฟล์อยู่นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไฟล์มันใหญ่นะครับ4กิก นะ เนี่ยใกล้เสร็จแล้ว ผมก็รีบๆตัดมาเลยนะครับโอเค แตกไฟล์เสร็จแล้วจะได้ไฟล์ประมาณ4กิกกว่าๆนะครับ มาถึงเนี่ยผมจะให้ทุกท่านดูก่อนว่า เนี่ยนะ ไอ้เจ้าเกมเนี่ย นี่ มันเป็นภาษาญี่ปุ่นอยู่จริงๆนะครับ ไม่โกหกเลย ก็รอมันโหลดไปก่อนนะครับ นี่กดโหลดปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นะ กดโหลดกดโหลด นี่ครับเป็นไฟล์ภาษาญี่ปุ่นจริงๆนะครับ เห็นไหม โอเคครับปิดไปก่อนเนาะ นะเสร็จแล้วครับสิ่งที่เรากำลังจะมาทำต่อไปนี้ครับก็คือ 1 เราต้องแตกไฟล์ออกมาก่อนครับ ไฟล์ที่เหลือครับ แตกไฟล์ออกมาเลย 2 ตัวนี้ครับ นี่ครับ มันจะได้หน้าตาอย่างนี้มานะครับ โอเค ก็ ตอบขั้นต่อไปครับ สิ่งที่เราจะทำก็คือ เราต้องเปิดไฟล์นี้ขึ้นมาครับ PPF Omatic ครับที่เราแตกไฟล์ทิ้งไว้ครับ หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เหมือนในเว็บเป๊ะๆนะ โอเค เราให้เราใส่ ISO ไฟล์ไปครับ ISO ไฟล์ก็นี่ครับ ไฟล์ภาษาญี่ปุ่นเรา เสร็จแล้วตัว patch ครับ เราก็ใส่นี่ไปเลยนะครับ คือทาง PPF เนี่ย Omatic เนี่ยนะครับเขาจะมีเขาเรียกว่าไง patch ของเขาเนี่ยจะสามารถอ่านได้เลยนะครับ เพราะว่า patch ของเขาเนี่ยจะต้องเป็นนามสกุลนี้เท่านั้น นะ มันจะเจอของมันเองเลยนะครับ กด Open ไปครับ เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นข้อมูลขึ้นมาครับว่า patch ที่เราใช้เนี่ยขึ้น mh.alternative นะครับ ขนาดไฟล์เนี่ยประมาณ เท่าไหร่ 84 8 เมกปะ ไม่รู้นะครับ อ๋อ 8 ประมาณ 840 กิโลไบต์ปะน่าจะใช่นะครับ โอเคแล้วทำไมกูไม่ดูนี่วะเนี่ย <laughs> มันก็มีอยู่นะครับ822 KB นะครับ นี่ Andunata Nop Create by Burango นะครับ patch นี้เนี่ยครับถูกสร้างโดย ผู้ที่มีนามว่า Burango นะครับ เมื่อวันที่ 9 เดือน 7 ใช่ไหมปี 2011 นะครับแล้วกด apply ไปเลย ปึ๊บ successful ครับ ตอนนี้นะครับเราก็ปิดตรงนี้ไปได้เลย แล้วเราจะสังเกตเห็นว่าเฮ้ยทำไมหน้าตามันเหมือนเดิม เราก็ปล่อยไป นะครับ ตอนนี้เนี่ย เราก็จะมาลองใหม่นะครับ เราจะต้องเลือกใหม่เลย ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แต่ก็กดเลือกใหม่ไปเถอะนะครับ ก็กด รันเกมขึ้นมาอีกรอบครับ โอเคครับ แค่นี้ก็ยังเห็นแล้วนะครับ ว่ามันเปลี่ยนไปขนาดไหนนะครับ เปลี่ยนจากเป็นภาษาญี่ปุ่นเอ้ยจากเปลี่ยนจากภาษาญี่ปุ่นเป็นภาษาอังกฤษเลยนะครับ แล้วมันก็จะขึ้น patch ว่า mh.alternative Burango นะครับ โอเค ทุกอย่างก็ดี นะครับ ให้ดูข้างในตัวเกมหน่อยก็แล้วกัน เนื้อ นี่ครับ พวกนี้นะ เนี่ย มันจะเป็นภาษาญี่ปุ่น สักเกือบหมด ผมเรียกว่าหมดเลยดีกว่า ที่ไม่เป็นภาษาญี่ปุ่นจริงๆ ก็คือบทสนทนาครับ ผมบอกไปแค่นี้เลย ส่วนของหลายๆอย่างที่อยู่ในอ้าวเฮ้ย เดี๋ยวใจเย็นลุก <laughs> ใจเย็นลุก ใจเย็นลุก โอเค อัดต่อนะตะกี้ไม่รู้ท่านได้ยินเสียงอืดๆเหมือนผมหรือเปล่า นะ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับ เราก็จะสามารถเปลี่ยนชื่อไฟล์มันได้ละ เปลี่ยนจาก Japan เป็น Eng เลยครับ English นะเป็น English ได้เลยครับปึ๊บ นะ เสร็จแล้วท่านก็ใช้เจ้าตัวนี้เล่นไปนะครับสำหรับของเนี่ย มันจะเปลี่ยนชื่อไอเทมบางอย่างนะครับ ให้ท่านไปดูในนี้ mh.alternative.pdf ครับ นี่ครับ มันก็จะบอกว่าตารางของมันเนี่ย ไอเทมนั้นเปลี่ยนไปขนาดไหนนะครับ conventional ก็คือคิดว่าน่าจะเป็น พวกชื่อจริงๆนะครับ ที่ บัญญัติไว้ใน Capcom เลยเนี่ย ที่ Capcom เขาทำขึ้นมาเลยเนี่ย ชื่อจริงๆ มันจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ นี่ครับ Nutrient Mega Nutrient เนี่ยครับ ชื่อมันจะ ครบมาก ครบครันมากๆนะครับ ส่วน Conventional นี่ผมคาดว่าน่าจะเป็น เวอร์ชั่นที่ผมเคยใช้ นะครับ เนี่ยมันน่าจะเป็นเวอร์ชันที่ผมเคยใช้มาก่อนรอบหนึ่ง นะครับ เสร็จแล้วตัวที่เราใช้กันอยู่เนี่ยที่ให้ทุกท่านโหลดมาเนี่ยมันชื่อว่า Alternative ครับ Alternative นะครับจะเปลี่ยนชื่อไอเทมดังนี้ครับ ท่านสามารถเลื่อนดูได้เลยนะ โอเค แล้วท่านก็มาเทียบเอา เฮ้ยทำไมหน้าตามันไม่เหมือนกัน มันไม่เหมือนกับที่เราเคยรู้จักเลยล่ะ ท่านก็ลองมาเทียบดูครับว่ามันเปลี่ยนไปหรือเปล่า เปลี่ยนไปขนาดไหนไหม อะไรอย่างนี้นะครับ นี่ครับ มันก็จะเปลี่ยนอยู่ประมาณนี้ไม่กี่อันหรอกนะ เปลี่ยนชื่อไอเทมบางส่วนแค่นั้นเอง นะครับ เนี่ย บางทีชื่อมันยาวไปเขาก็ไม่เอานะครับ เขาก็เปลี่ยนไป ไม่รู้เปลี่ยนทำไมนะครับ งงเหมือนกัน ก็อีกอันนึงครับก็คือ skill ตาราง skill ครับ อันนี้เป็นภาษาอังกฤษล้วนๆนะ ผมคิดว่าท่านก็น่าจะรู้เรื่องนะครับ น่าจะรู้เรื่องกัน เพราะว่ามันเป็นภาษาง่ายๆ increase damage อะไรเงี้ยนะครับincrease attack อะไรเนี่ย พวกเนี้ยนะครับ ผมคิดว่าท่านน่าจะเข้าใจกันได้นะครับ ก็คือเป็นตาราง skill ทั้งหมดที่มันมีอยู่ในภาคนี้แหละครับ นะครับ ก็ ลองไปเทียบกันดู แล้วก็จะบอกด้วยว่า การให้ผลเนี่ยมันบอกที่เท่าไหร่ได้นะครับ อันนี้ผมพูดในกรณีของมอนฮันเท่านั้นนะครับ สำหรับเกมอื่นเนี่ยท่านก็ใช้โปรแกรมเดียวกันได้นะครับแล้วก็วิธี patch เดียวกันส่วน patch นั้นท่านจะไปหามาจากไหนอันนี้ผมไม่ทราบนะครับอันนี้ผมไม่รู้ด้วยแล้วนะครับผม โอเคก็ง่ายๆนะครับค่อนข้างจะง่ายมากๆเลยตอนนี้นะครับ คือหลายๆคนที่ผมทำเนี่ยเพราะว่าหลายๆคนถามเขามีปัญหาเรื่องหาชื่อไอเทมไม่เจอนะครับมันก็ไม่รู้ด้วยมันเป็นภาษาญี่ปุ่นไม่ใช่บ้านเรานะครับรู้กันจริงๆก็แค่อีคืออีไตนะครับแค่นั้นเองจริงๆ นะครับ นะคิมุจิอะไรอย่างเงี้ยนะครับไซโยนาระ อะไรโออิชิอะไรอิชิตันไม่เกี่ยวหรือเปล่าอะไรพวกเนี้ยนะครับเย็นๆช่างมันนะครับ <laughs> ยิ่งพูดยิ่งเหลือเทอะนะครับโอเคก็ ทั้ง3ตัวนี้นะครับทั้ง เว็บโหลดเกมนะครับคือพิเศษเลยสำหรับ Monster Hunter ครับ เว็บโหลดเกม โปรแกรม patch ไฟล์แล้วก็ตัว patch ภาษาอังกฤษครับที่ทุกท่านหลายท่านที่เล่นภาค2เนี่ยต้องการเป็นอย่างมากนะครับ โอเคผมจะใส่ไว้ใน description ด้านล่างนะครับท่านกดดูได้นะครับโอเค รอบที่4รอบที่5แล้วนะครับก็เจอกันนะครับในการที่ผมแคส Monster Hunter นะครับภาค2เนี่ยแหละครับ นะ ดูกันได้นะครับใน channel ผมนะตอนนี้มาถึงตอนที่7ตอนที่8แล้วนะครับไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ว่าคลิปนี้จะออกไปตอนที่7หรือตอนที่8นะครับโอเคเจอกันนะครับโอเคแล้วโอเคแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบายจุ๊บๆได้ไม่ได้ยังไงเนี่ยก็ ลองถามไว้ในคลิปนะครับหรือว่าจะเข้ามาทางแฟนเพจก็ได้นะครับแล้วแต่ท่านเลยนะครับสะดวกทางไหนก็เชิญมาบ๊ายบาย